สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนคำศัพท์ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง กลางวัน กลางคืน ขณะที่เด็กๆกำลังเรียนรู้ อย่าลืมฝึกพูดตามคุณครูด้วยนะคะ เราไปเรียนกันเลยดีกว่า รูปภาพนี้ท้องฟ้าสว่างสดใส เป็นรูปตอนกลางวันนั่นเองค่ะ ตอนกลางวันนะคะ ภาษาอังกฤษว่า day day กลางวัน สัญลักษณ์ของตอนกลางวันในช่วงเช้าที่เด็กๆเห็น นั่นก็คือ sun sun ดวงอาทิตย์ cloud cloud ก้อนเมฆ ส่วนสัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ที่ตื่นแต่เช้ามาขันปลุกเด็กๆนั่นเอง นั่นก็คือ rooster rooster ไก่ตัวผู้ สัตว์ตัวนี้ก็บินออกหากินในช่วงเช้าเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือ bird bird นก อุ๊ย ต่อไปเป็นช่วงเวลาอะไรคะเด็กๆ ท้องฟ้ามืดขนาดนี้ ใช่แล้วค่ะ night night กลางคืน และนี่ก็คือสัญลักษณ์ของช่วงกลางคืนค่ะ moon moon ดวงจันทร์ star star ดวงดาว สัตว์ที่ออกหากินในช่วงกลางคืนนะคะ bat bat ค้างคาว owl owl นกฮูก งานในวันนี้ 1. ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ และวาดภาพประกอบคำศัพท์ลงในสมุดค่ะ 2. ให้เด็กๆอ่านคำศัพท์ที่เด็กๆได้เขียนลงไปในสมุด แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่ม คุณครูกำลังรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ